ชีวิตในทรงค่ามากนะอย่าประมาทเลินเล่อ เกิดมามีชีวิตที่จะหมักหมมเอาแต่เหตุแต่ผลในสิ่งที่มืดบอด เกิดมาก็มืดมืดมืดอยู่แล้วล่ะ <coughs> ความรู้ทิฏฐิต่างๆความถูกต้องก็มี ไม่ใช่ไม่มีมี แต่ส่วนมาก มันข้างในไม่สมบูรณ์นะเราถึงได้ย่นกลับมาเกิดอีก ถ้าสมบูรณ์มันยุติเหมือนองค์ศาสดาพุทธเจ้า จอมปราชญ์นักปราชญ์บัณฑิต พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์ สิ่งที่นี่ สิ้นแล้วในความรู้ที่มืดบอดอยู่ใน จิตใจ แต่เราเราท่านท่าน ที่ย่นได้กลับมาเกิดมาตายกันใหม่นะมาเกิดใหม่นะคือโอกาสที่จะไขว่คว้า กับลมหายใจที่ทรงค่า ทรงพระค่าเพราะจิตมีความศรัทธาขยับเข้าหา ศาสนาขยับเข้าหา นักปราชญ์บัณฑิต แล้วย่นกลับเอามาขบมาคิดมาไตร่มาตรองแล้วย่นมาฝึกหัดประพฤติปฏิบัติกายใจของตนย้อนกลับมาเรียนตรงนี้แหละ พระพุทธเจ้าก็ย้อนกลับมาเรียนกายเรียนใจ พ่อแม่ครูบาอาจารย์สงฆ์สาวกที่ขยับตามองค์ศาสดา ก็ย่นเข้ามามาเรียนที่นี่ไม่ได้เรียนที่ไหนนะ เพราะเรื่องที่มันจะเกิดก็เกิดจากกายจากใจของแต่ละคนแต่ละคนนั่นแหละไม่จะเกิดจากไหนตื่นขึ้นมากันนั่น ก็คล้องอยู่กับกายของตัวเองแล้ว แล้วก็ขยับออกจากตัวเองที่อยู่ผู้เดียวแล้วก็ไปเกี่ยวโยงกับบุคคลไหนเหตุการณ์หน้าที่เช่นไรสถานที่ไหน มันก็ออกรู้ออกรู้ออกเห็น เป็นเหตุเป็นผลแล้วเป็นอารมณ์ แล้วมาคังคาแล้วออกไปทำหรือ ไม่ไปอีกก็แล้วแต่เหตุผลที่ยอมรับกับไม่ยอมรับถูกใจไม่ถูกใจขยับอยู่ตรงนั้น มันก็ย่นกลับมานี่แหละเรื่องของกายของใจเรื่องธาตุสี่ขันธ์ห้า เป็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนเดิมนะเพราะต้นเหตุมาจากต้นของมันก็คือต้นของของใจตรงนี้ที่ไม่รู้จัก ไม่รู้อยากอะไรควรไม่ควรควรพูดหรือไม่ควรพูดควรไปไม่ควรไป ควรดูไม่ควรดูฟังหรือไม่ฟังการกินการอยู่การหลับการนอนอายตนะคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะสัมผัส สิ่งที่ตาหูจมูกลิ้นกายเพราะหลักของใจยังไม่มี ถึงออกไปเพ่นพ่านก็ควายคว้าแล้วคว้าก็มีแต่ขวากแต่หนามมีแต่ฟืนแต่ไฟมีแต่ความหนักคือ หน้าอกเข้ามา แต่พอมันพลิกกลับเท่านั้นเองเห็นความหนักทุกข์มันเห็นแล้วอยู่ในหน้าอกหาที่จบที่สิ้นหาที่เบาที่บางหาที่ความมั่นอกมั่นใจของใจของเราไม่ได้นะ มีอะไรล่ะคราวนี้นั่น ก็มีแต่เรื่องกระแสของธรรมเท่านั้นเองเส้นทาง ที่จอมปราชญ์ องค์สัตดาประทานให้และผู้ประพฤติปฏิบัติตามก็อริยสงสาวก ว่าพูดไปมันก็ โดนกับเรื่องของตัวเองเพราะทำไมจะไม่โดน เพราะผู้ที่ประพฤติปฏิบัติมาก็โดนเรื่องตัวเองแล้วเอาเรื่องของตัวเองทั้งผิดทั้งถูก เอามาเล่าสู่ให้กับผู้ ที่มาเข้ามาสัมผัสมาเห็นมา มาได้ยินได้ฟังเพราะจากที่ท่านมองไปปั๊บก็รู้จักว่าติดขัดอยู่ตรงไหนหรือถูกต้องเช่นไรเพราะอดีตเราก็เป็นมาก่อนทั้งถูกทั้งผิด นั่นแหละการขยับเข้าหานักปราชญ์บัณฑิตผู้ ได้ประพฤติปฏิบัติจนผลประจักษ์กับจิตใจแล้วก็ถึงมองเห็นว่าใจดวงไหนเป็นเช่นไร แล้วก็ให้ยาและก็แนะนำพาเส้นทางที่ควรไม่ควรนั่นประโยชน์หรือโทษ สิ่งนี้ก็คือโอกาสของลมหายใจนะ แม้ผู้ผ่านไปก็ไม่ประมาทเพราะสรีระของกายของธาตุของขันธ์ เป็นประโยชน์ขนาดไหนกับหัวใจของผู้อื่นนั่นเราจะปล่อยให้มันชำรุดทรุดโทรมแล้วก็พังไป อย่าง มีค่าอย่างมากมายแต่ใช้ประโยชน์ ได้นิดหน่อยก็พอธุระแล้วปล่อยให้มัน ลมหายใจหมดยุติแล้วก็ใช้งานไม่ได้อันนั้นมันเข้าท่าเหรือนั่นใจดวงที่สมบูรณ์ ท่านถึงว่าเขาว่ากลัวตายไม่แต่สิ่งที่จะให้ตายคือลมหายใจคือกายอันนี้จะให้พัง แบบทำประโยชน์อย่างน้อยนิดนะโอ้อันนี้นะ ไม่ได้เลยล่ะเพราะการที่เห็นคุณค่าของอรรถของธรรม เส้นทางก็น้อมนำความเมตตาที่องค์ศาสดา ตกทอดออกมาเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เมตตาถ่ายทอดออกมาเราสัมผัส แล้วคราวนี้มันจะทอดธุระได้ยังไงกันว่าสร้างธรรมทายาท นั่น คำว่าอริยประเพณี มันเป็นของมันเองนะไม่ต้องมาเรียกร้องมองตรงไหนไม่เลือกที่รักมาที่ชังเสมอกันหมดเพราะมึงกับหมอนั่นแหละ เห็นป่วยมาปั๊บนั่นจรรยาบรรณของหมอขึ้นแล้ว ถ้าเป็นครูปั๊บมองเห็นข้อบกพร่องของคนอื่นเอาแล้วเติมให้แล้วนั่นลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นนักศึกษาแต่อยู่ที่ใจเนี่ยเปิดหมอก็นั่นผู้ที่ต้องการให้หมอเนี่ยรักษา นั่นแล้วผู้นักเรียนก็เหมือนกัน ท่านต้องการที่ให้แนะนำเอาอันนี้ก็แนะนำไปเสียแต่คราวนี้เขาไม่อยากเรียนยังตีกรอบให้กลับมาเรียนอีกเอาอะไรขู่หรือปิดกั้น <laughs> แม้กันหมอก็วางยาสลบอีกต่างหากเขาไม่อยากไม่ยอมให้ผ่าตัดไม่เจ็บไม่ปวด ฟังเอาดูเถอะ ความปรารถนาหวังดีต่อผู้ที่ ปิดใจก็มีแน่ ฟังเอาดูเถอะใจดวงนั้นเป็นยังไงความเมตตาความสงสารความที่อยากอนุเคราะห์สิ่งที่เคยย่นกลับแล้วก็รู้จักว่าสิ่งที่เขากำลังทุกข์อยู่อย่างนั้นหรือหลงทางอยู่อย่างนั้นเหมือนอดีตที่เราเคยเป็นมาแล้วเราก็เคยแก้ตัวเองมาแล้วก็แก้ผู้อื่นจมช้ำนิชำนาญคราวนี้จะอยู่แบบทอดทุระได้ยังไง นั่น เส้นทางของวิถีของอริยชนอริยประเพณีมันเป็นเช่นนั้นไม่ต้องมีเงินดำเงินเดือนไม่มีต้องไปใครมาขออ้อนวอนขอภาวนาหักขึ้นเองเพราะจากความสำนึกต่อเรื่องของอรรถของธรรม แล้วน้ำใจที่ดีงามขององค์ศาสดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เมตตาแนะนำพร่ำสอนและบอกกล่าวและเป็นคติตัวอย่างเราถึงได้สัมผัสกับใจของเราที่เย็นสงบแล้วรู้จักตัวเองขึ้นมา จากความเมตตาตรงนั้น มันก็เลยถ้าไม่มีความเมตตาแบบนั้น แล้วเราจะมาแบบนี้ได้ยังไงแล้วเราจะทอดทุระกับใจดวงต่างๆก็ไม่ต่างจากเราแต่ก่อนนั้นเราจะอยู่แบบไร้ค่าลมหายใจที่เข้าออกแต่ละวันแต่ละคืน แม้กระทั่งเข้าออกแต่ละทุกขณะจิต ที่จะนี่ใช้ความนึกคิดที่ขยับแล้วออกไป เกี่ยวโยงกับใคร ก็มีแต่ความที่ เมตตาเท่านั้นเองเชื่อความหวังดีนะ นี่แหละครับว่า ศาสนธรรม ใจดวงหนึ่งที่ไม่รู้ค่าแต่พอเกิดค่าขึ้นมา เป็นประโยชน์อย่างมากมายขนาดไหน ฝากหมู่เอาไว้นะอย่าประมาทเลินเล่อ แล้วศรัทธาญาติโยมก็เหมือนกัน รักษาลมหายใจตัวเองไว้ ให้สิริยะยังคงอยู่ได้เพื่อจะได้มีโอกาสได้เห็นได้ยินได้ฟังได้ขยับเข้าหานักปราชญ์บัณฑิตและคบนะ กัลยาณมิตรแม้ผู้ที่เป็น ผู้ที่มืดบอดเราก็เป็นคติอย่างให้กับผู้ที่มืดบอดหลงทิศหลงทางเหมือนอดีตแต่ก่อนนั้นก็ไม่ได้ผลักไสไม่ได้รังเกียจ แต่ย่นกลับนั่นนะทำตัวให้ดีเพื่อความชุ่มเย็นและก็เมตตาปราณีอาจจะเป็นกุญแจไขจิตใจดวงที่ปิดที่หมดศรัทธาหรือไม่ศรัทธาเลยล่ะ นั่นให้ขยับและเปิดใจกลับมา สิ่งนั้นคุณค่าการยังมีชีวิตอยู่ของเราแล้วก้าวไปสู่ถึงที่สุดคือความยุติต่อความหลงภายในอาการของธาตุของขันธ์ และความรู้ภายในจิตใจของตัวเอง กลับมายุติก็ยุติที่ใจของใครของมันนะมรรคผลนิพพานไม่อยู่ดินฟ้าอากาศ ไม่ได้อยู่สถานนั่นสถานที่นี่แต่มันอยู่ที่จิตใจของแต่ละคนนั่นแหละเพราะติดก็คือที่นี่ติดรู้แบบผิดๆก็คือใจดวงนี้แล้วก็ผู้จะเข้าใจแล้วก็ปลดเปลื้องแล้วก็ยุติปัญหาต่างๆก็คือใจของตัวเองถึงได้กลับมาเรียนวงของอริยสัจ